ช่อง PABPY LOVE
สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะจะมาเล่าว่าเออทำไมถึงได้เลี้ยงนกแก้วซันคอนัวนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลย วันที่สิบสามเนี่ย แฟนอ่ะจะไปซื้อนกเลิฟเบิร์ดมาสองคู่ใช่ไหมคะ แล้วก็คืนเนี้ยปั๊บอ่ะ คือแบบเข้าไปแล้วก็เห็นเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยมันน่ารักมากเลยอะค่ะ คือแบบ เขาเรียกอะไร เขี้ยวแฟนเนาะ คือแบบอยากได้มากเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ย จนเขาก็ยอมซื้อให้มาสอง มาสองตัวคู่นึงนะคะ ตัวผู้ตัวเมียนะคะ แล้วก็มีพร้อมใบเช็คเพศนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเออมาบ้านวันแรก แล้วก็โอ้จิกหน้าแม่ แล้วก็ ป้อนอาหารยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลย
อี นะ นี่น้อง
มาดูการป้อนอาหารกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ประคองคอน้องแล้วก็จับปากน้องไว้นะคะ แล้วก็หย่อน ไซลิงไปนะคะ น้องก็จะดูดตัวสายเข้าไปนะคะ ปั๊บก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าก็เป็นการป้อนครั้งที่สองในตอน ตอนเช้านะคะ เมื่อคืนก็ป้อนไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ชื่อพี่ถุงเงินนะคะ อันนี้ก็ป้อนไปแล้วนะคะ สิบ ซีซี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ที่ร้านแนะนำให้ป้อนเป็น สิบสอง ซีซี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปั๊บก็จะป้อนอีก สอง ซีซี แล้วพอดูน้องยังไม่อิ่มเท่าไหร่นะคะ รีบๆครับแม่ผมหิวแล้วครับ ปั๊บก็จะมาป้อนอีก สอง ซีซี นะคะ ก็ เหมือนเดิมเลยนะคะ ประคองคอน้องไว้แล้วก็จับปากน้องไว้นิดนึง แล้วก็หย่อนสายไส้ไก่ลงไปนะคะ กับสายลิง แล้วก็บีบป้อนน้องเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆป้อนเนาะ เรียบร้อยค่ะ
โอ้อิ่มแล้ว
น้องอิ่มแล้วค่ะทุกคน
น้องอิ่มแล้วน้องอิ่มแล้ว
ตัวขวามือนะคะที่ใส่วงแหวนสีน้ำเงิน ก็จะเป็นเพศผู้ค่ะ ชื่อถุงเงินค่ะ แล้วก็ตัวด้านซ้ายมือนะคะ ใส่วงแหวนสีแดง ก็เป็นเพศเมียค่ะ ชื่อถุงทองนะคะ เด็กๆอิ่มแล้วก็เสียงดังกันใหญ่เลยนะคะ ดูกระพือปีก แข็งแรงค่ะ แข็งแรง พ่อเขากลับมาจากทำงาน คิดถึงลูกๆค่ะน่ะ นี่ดูดี แม่ก็ไม่แพ้กันนะคะ เฮอเด็กๆใหญ่เลยค่ะ <laughs> ถึงเวลาป้อนอาหารกันอีกแล้วค่ะ
น้องป้อนนะ
อันนี้ก็ป้อนน้องถุงทองก่อนนะคะ แม่ก็กำลังจะป้อนน้องถุงทองอยู่ดีๆ พี่ถุงเงินก็บินเข้ามาจู่โจมกัดไส้ไก่เลย จิกจิกจิกไส้ไก่
ลุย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 
<laughs> ลูกๆคงหิวกันไม่ไหวทั้งสองตัวเลยค่ะตอนนี้
เย็นบอลน้องก่อนบอลเอาน้องน้องแก้วน้องก็จับน้องไว้ให้ให้ป้าเร็ว
พี่ถุงเงินยังไม่ยอมนะคะ บินเข้ามาจู่โจมอีกรอบหนึ่งนะคะ คงหิวมากแล้วจริงๆ
ไปดีนะ
ถุงเงินคงหิวไม่ไหวแล้วค่ะ บินมาจิกมือแม่อีกรอบแล้วค่ะทุกคน
เอ็มเอลน้องเอ็มเอลน้องเอ็ม
ถุงเงินคงหิวไม่ไหวแล้วจริงๆ บินขึ้นไปเกาะขาแม่แล้วนะคะทุกคน <laughs> พี่ถุงเงินได้กินอาหารแล้วค่ะทุกคน ไม่จิกแม่แล้วนะ ไส้ไก่หลุดค่ะทุกคน ถุงเงินบินมาดึง มันก็เลยปั๊บก็เลยทิ้งไปเลย แล้วก็ป้อนกับ ไซลิงไปเลยนะคะ ไม่มีไส้ไก่ต่อ เพราะว่ามันก็ดูเซฟกว่าด้วยนะคะ แล้วก็แต่ใช้เวลานานนิดนึง กว่าปกตินิดนึง เพราะว่าถ้าตอนที่มันใส่ไส้ไก่ลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะป้อนแค่แป๊บเดียว แต่ว่าก็ดูเซฟกว่าค่ะ ป้อนกับ ไซลิงแล้วก็ป้อนได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ย ป้อนได้เรื่อยๆ ถุงทองดูยังไม่อิ่มนะคะทุกคน <laughs> มาจิกมือแม่อีกแล้วนะคะทุกคน ปั๊บก็จะป้อนเรื่อยๆจนกว่าในไซลิงจะหมดไปนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดน้องให้เรียบร้อย แล้วก็พาน้องเข้ากรงค่ะ น้องๆเริ่มหัดบิน นิดนึงแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตามปั๊บกันด้วยนะคะ ฝากน้องถุงเงินกับน้องถุงทองไว้อ้อยในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ